สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลเบื้องต้นในตอนที่ 3 กับผมนาย Piyamanas Voravitrattanakul ในตอนที่แล้วเราได้รู้จักกับโน้ตบนสายกีตาร์ทั้ง 3 สายกันไปแล้วนะครับ สายที่ 1 โน้ตตัวมี สายที่ 2 โน้ตตัวที และสายที่ 3 โน้ตตัวซอน ในวันนี้เราจะได้ฝึกปฏิบัติกันที่เครื่องดนตรีกีตาร์ของเรานะครับ ในการบรรเลงกีตาร์นั้นเราก็อาจจะเคยพบเห็นผู้บรรเลงกีตาร์บรรเลงกีตาร์ในท่าทางต่างๆ เช่นท่ายืนบ้างหรือท่านั่งบ้างนะครับ สำหรับในทางกีตาร์คลาสสิกนะครับ เรามักจะพบเห็นผู้บรรเลงบรรเลงในท่านั่งเสียส่วนใหญ่นะครับ ในการนั่งเราก็จะนั่งบนเก้าอี้นะครับ เราอาจจะใช้เก้าอี้ที่มีอยู่แล้วที่บ้านก็ได้นะครับ ก็ไปเลือกเก้าอี้ตัวที่มีความแน่นหนาสักหน่อยนะครับ ก็จะถนัดกว่าเก้าอี้ตัวที่หมุนไปหมุนมาได้นะครับ เมื่อเราได้เก้าอี้นั่งแล้วนะครับ เราก็นำตัวกีตาร์นะครับ มาวางบริเวณตรงกลางลำตัวของเรานะครับ เพื่อที่จะเริ่มบรรเลงนะครับ ในการวางตัวกีตาร์ลงมานะที่ ระหว่างกึ่งกลางของเรานะครับ ในบางตำราก็อาจจะแนะนำว่าให้ระดับของหัวกีตาร์นะครับ อยู่ประมาณระดับสายตาของผู้บรรเลง หรือในบางตำราก็อาจจะแนะนำว่าให้ตัวกีตาร์นะครับ หรือคอกีตาร์ทำมุมประมาณ 35 องศาถึง 45 องศา ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสรีระของผู้บรรเลงแต่ละคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเด็กก็จะมีสรีระที่แตกต่างกันออกไป แต่โดยหลักๆแล้วก็ขอให้นั่งให้ถนัดนะครับ สะดวกสบายแล้วก็ไม่เกร็งกล้ามเนื้อนะครับ ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ ผ่อนคลายคอ ผ่อนคลายบ่านะครับ เมื่อเราได้ กีตาร์แบบนี้แล้วนะครับ ในบางครั้งเราก็อาจจะพบว่าตัวกีตาร์ของเรานะครับ มันอยู่ต่ำลงไป เพราะว่า มันมีส่วนเว้าตรงนี้นะครับ ในบางตำราก็อาจจะแนะนำให้มีเก้าอี้มาวางพักขานะครับ เพื่อที่จะให้ตัวต้นขาของเรานะครับ มีความสูงขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับกีตาร์ เราก็จะใช้เก้าอี้นั่งซักผ้านะครับ มาใช้ทดแทนก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์สำหรับวางพักขาโดยเฉพาะนะครับสำหรับที่พักเท้าโดยเฉพาะที่เรียกว่าฟุตสตูลก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะใช้อุปกรณ์นะครับ มาเสริมนะครับ หนุนตัวบอดี้กีตาร์นะครับ ให้สูงขึ้นมาก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายลักษณะ ในกรณีนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้ ตำแหน่งของกีตาร์นะครับ ในตำแหน่งที่เรา เล่นได้ถนัดโดยที่เท้าวางแนบระนาบไปกับพื้น โดยไม่ต้องใช้เก้าอี้พักเท้าก็ได้นะครับ เอาละครับมือซ้ายนะครับเราจะใช้ในการกดสายตามช่องต่างๆนะครับสาย 6 ถึงสาย 1 นะครับสาย 1 ถึงสาย 6 แล้วก็ช่องกีตาร์นะครับตามเฟรตตามช่องต่างๆส่วนมือขวานะครับเราก็จะใช้ในการดีดสายนะครับตำแหน่งในการดีดนั้นนะครับคำแนะนำจากบางเอกสารตำราก็แนะนำว่าให้ดีดใกล้ๆกับบริเวณโพรงเสียงนะครับซึ่งตำแหน่งของการดีดนะครับในตำแหน่งต่างๆก็จะให้ลักษณะของเสียงที่แตกต่างกันออกไปนะครับเช่นบริเวณใกล้โพรงเสียง เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้า ห่างออกไปนะครับบริเวณ สะพานนะครับบริเวณบริดจ์ของกีตาร์เสียงก็จะมีความกระแทกมากกว่านะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทำมุมของนิ้วที่เราดีดด้วยนะครับให้เสียงนุ่มนะครับให้เสียงหนาให้เสียงกระแทกนะครับแบบนี้ สำหรับในการใช้นิ้วในการดีดนะครับสำหรับมือขวาส่วนใหญ่เราจะใช้อยู่4นิ้วด้วยกันนะครับตั้งแต่นิ้วโป้งนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะครับส่วนนิ้วก้อยเราก็มักจะไม่ค่อยได้ใช้ในการดีดสักเท่าไหร่นะครับยกเว้นในการดีดในทำนองนี้นะครับก็จะใช้นิ้วก้อย มาช่วยเสริมนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนนิ้วต่างๆของมือขวานะครับก็จะเป็นภาษาสเปนนะครับโดย ตัว P จะแทนนิ้วโป้งนะครับ ตัว I แทนนิ้วชี้ ตัว M แทนนิ้วกลางแล้วก็ตัว A นะครับแทนนิ้วนาง เอาละครับสำหรับการดีดโดยเบื้องต้นนะครับก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันแบบแรกเรียกว่าแบบพักสายหรือ rest stroke และแบบที่2เรียกว่าดีดแบบดีดผ่านนะครับหรือ free stroke แบบแรกแบบพักสายนะครับ rest stroke คือการดีดนะครับนิ้วของเราจะไปพักอยู่บนสายถัดไปนะครับเช่นเราดีดสายที่1นะครับเราใช้นิ้วชี้ดีดสายที่1เมื่อเราดีดเสร็จแล้วนะครับนิ้วของเราก็จะไปหยุดพักอยู่บนสายที่2นะครับอยู่สายถัดไป เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราดีดสาย2นะครับ ดีดแบบพักสายนิ้วชี้ของเราก็จะไปพักอยู่สายถัดไปก็คือสายที่3นะครับ ตำแหน่งในการทำงานของนิ้วมือนะครับก็จะเป็นตามลักษณะดังภาพนะครับบริเวณของข้อนิ้วมือนะครับข้อนี้ที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับในการดีด เอาละครับในแบบฝึกที่1นะครับเราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับสัญลักษณ์คือตัว I แล้วก็ตัว M นะครับสำหรับนิ้วโป้งเรายังไม่ใช้นะครับเราอาจจะวางพักไว้บนสายบนสุดก็ได้นะครับเพื่อให้มือของเรามีความมั่นคงนะครับมีที่ยึดเกาะอยู่นะครับเราก็จะใช้เฉพาะนิ้วชี้กับนิ้วกลางก่อนนะครับตัว I แล้วก็ตัว M นะครับเป็นสัญลักษณ์แทนในแบบฝึกที่1นะครับเดี๋ยวผมจะนับ 1 2 3 4 แล้วก็เริ่มเข้าห้องที่1พร้อมกันนะครับ1 2 3 4 เอาละครับไม่ยากใช่ไหมครับมีแค่สาย1เท่านั้นนะครับในแบบฝึกที่1สลับนะครับต้องสลับนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับตามสัญลักษณ์ตัว I แล้วก็ตัว M นะครับเดี๋ยวเราทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ1 2 3 4เอาละครับมาต่อกันที่แบบที่2นะครับแบบที่2การดีดแบบดีดผ่านหรือ free stroke การดีดนี้นะครับนิ้วของเราก็จะไม่ไปพักอยู่บนสายถัดไปนะครับนิ้วของเราเมื่อดีดเสร็จแล้วก็จะลอยอยู่นะครับ ลอยอยู่ไม่ได้ไปอยู่บนสายถัดไปนะครับตำแหน่งของข้อนิ้วที่ใช้ในการทำงานก็จะเป็นข้อถัดมานะครับตามภาพนะครับตำแหน่งของข้อนิ้วที่ทำงานที่ใช้ในการดีดก็จะเป็นข้อนิ้วนะครับตามลูกศรที่ชี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับในแบบฝึกที่2นี้นะครับเราก็จะใช้3นิ้วด้วยกันนะครับคือนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะครับที่เป็นสัญลักษณ์แทนนะครับคือตัว I ตัว M แล้วก็ตัว A นะครับสำหรับนิ้วโป้งนะครับตัว P หรือนิ้วโป้งเราก็ยังไม่ใช้เหมือนเดิมนะครับเราก็อาจจะวางพักไว้บนสายบนสุดก็ได้นะครับเป็นสายที่6นะครับนิ้วโป้งวางพักไว้บนสายที่6นะครับเพื่อให้มือมีความมั่นคงมีที่ยึดเกาะอยู่นะครับ เอาละครับแบบฝึกที่2นี้จะมีห้องละ3จังหวะนะครับผมจะนับ1 2 3แล้วถึงจะเข้าจังหวะถึงจะเข้าห้องที่1นะครับเดี๋ยวฟังเมโทรโนมไปพร้อมกันนะครับ1 2 3ซ้ำอีกรอบครับ ทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ1 2 3เอาละครับสำหรับบทเรียนนี้เราก็ได้ฝึกดูโน้ตแล้วก็ฝึกดีดสายกันไปแล้วทั้งแบบ rest stroke ดีดแบบพักสายแล้วก็ดีดแบบ free stroke ดีดแบบดีดผ่านก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เริ่มต้นศึกษาเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลเบื้องต้นนะครับถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้พบกันในบทเรียนต่อไปขอให้ทุกท่านสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ